สวัสดีค่ะ แม่บุญหลายฟืมทองค่ะ มื้อนี้พาทุกท่านมาชมฟืมทอผ้าด้ายสองตะกอขนาด 30 หลบ ยาว 102 เซนของทางร้านแม่บุญหลายฟืมทองเด้อค่ะ เชิญชมกันได้เลยค่ะ ฟืมขนาดนี้ก็ 30 หลบ ยาว 102 เซนเด้อค่ะ เป็นฟืมสองตะกอค่ะ งามๆ ค่ะ สินค้านี่เป็นสินค้าตัวอย่างเด้อค่ะ มีหลายด่างค่ะ ขนาด 30 หลบ ยาว 102 เซน ฟืมสองตะกอค่ะ มีสต็อกพร้อมส่งเด้อค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักแชทสอบถามเพิ่มเติมได้เด้อค่ะ สำหรับฟืมสองตะกอค่ะ 30 หลบ ยาว 102 เซนของทางร้านแม่บุญหลายฟืมทองค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักแชทสอบถามเพิ่มเติมแม่บุญหลายฟืมทองมาได้เด้อค่ะ หรือจะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้ค่ะ ฟืม 30 หลบ 102 เซน สองตะกอค่ะ